โอ้ดูโย
อ่ะ
เลยจอยเสียกินลิที่เลยจอ
หลังจากเรากินข้าวเสร็จเราจะมากินอะไรกันต่อ กินหมานะ
กินหมา
กินมาก
อืม
เออจะไทยขี้บ่
อยู่ไม่เอาใบวะ
มา
อ๋อเคี้ยว
กินแบบนี้ก็ได้
เคี้ยวเฉยๆนะ
อันนี้ใบปู อันนี้ลูกหมัน
อันนี้แข็ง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 ป่ะ
เอออันนี้แค่ๆอันนี้ก็เรียก
แล้วกัดได้ไง
ฮะ
บอก
อมเหรอ อมก่อนเหรอ
อ๋อไม่ไหวนะอ่ะเดี๋ยว
อ่ะทำไมทำไมถึงไม่กินใบด้วยอะ
ไม่ชอบกิน
ไม่ชอบ
เขาไม่ชอบนะ
อ๋อ
เขาชอบเขาชอบกินแต่เมียอย่างเดียวนะ
ปูนก็ไม่ใส่
ไม่กินกินไก่กันนี่เออ
ไม่ต้องขาโลแล้ว
ไม่ได้ขันแล้วละ
ทำไม
เมา
มองเออ
เหรอเหรอ
ไม่มีแรงนะ
อันนี้กินหรือว่าเอาไปอุดอุดไว้ อมไว้
โอ้ยเด็เนี่ยก็โอ้ยเลย
นี่ ขาที่นี่เนี่ย
โอ้ยที่ป่า
อืม อ๋อ อันนี้ อันนี้ทำให้เมา
อืมมองมั้ง
อืม
อืม มันเป็นเหมือนยาเส้นมั้ใช่ไหมเหมือนที่เขาไว้ดูดมีไหม
ไม่ใช่คือกว่ายาชีพมั้
เหรอเหรอ
อันเนี้ย
อ๋อมันแรงเหรอ
อืม
อ๋อ นี่นี่นี่ดูโดโพโดโพเต็มรูปแบบเลย
เอ้ย ไม่ต้องแทนโดโพเยอะๆโดโพก็มีขี้เยอะแหละคุณดูไหลลาแล้ว
นี่นี่นี่
แล้วก็โดโพก็บ่มีขี้หรอก
โดโพนี่
อืม
โดโพนี่เต็มรูปแบบเลยนะโดโพนี่ อันนี้ อันนี้ใบพลูไม่มีแบบสดๆเนาะ มีไหม อันนี้
มีสุดๆก็มีเนี่ย
สดๆก็มี
นี่บอกขอก็มี
บอกพอนี่
นี่นี่ก็เบาๆเอออร่อยทุกโมแหละ
อ่ะอันนี้อร่อยกว่าแบบนี้อร่อยเหรอ
แต่ว่า
เหรอ
แต่ว่าป่าแหละแม่อร่อยครับ
อ่ะอ๋ออันอันนี้เคี้ยวด้วยเหรอนี่
อืม
ยูยูเคี้ยวด้วยเหรอ
อืม
โอ้นี่
เออ
นี่นี่ดู โดโพ โดโพกินหมากนะครับ
ดอกเลยเนี่ยดอกเกียเกียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย แข็ง
แต่ดอกเกียกีดมอเลยตะกี้มอเลยเฮ้ยดอกแต่
อืม กินข้าวอิ่มแล้วต้องกินหมากนะ มันเหมือนคนติดบุหรี่ก็กินข้าวเสร็จก็ดูดบุหรี่เนาะ
นี่โคโคเกลียนี่ อืมโคเกลียนี่กินข้าวกินยากินมา
เมื่อลูกพี่เนี่ย
และ
เหมือนนี่
ลูกพี่ก็คือก็
แล้วแล้วกินหมากมันช่วยอะไรไหมมันมันทำให้เราแบบแบบตื่นไหม
ไม่มี
หรือเหมือนดูดบุหรี่เงี้ยเหรอ กินแล้วก็
อืม
เหมือนมันอร่อยอะมัน
เฮ้ยยาวเหรอโอ้ละมันรวบเลยโอ้
อืม อืม นี่
โอ้แซ่บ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 
นี่โดโพบอกแซบๆอ่ะ
เฮ้ยแต่พอคนแต่ผู้หญิงคนตายเหตุนะ
อ่า เออเลย เอ้ย
สามบุให้เฮฟอง
หญิงหญิงชอบ หญิงชอบ
ชอบบอก
ชอบเหรอ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยรู้เหรอเอ้ยเออเออเห็นไหมมีหมาเคี้ยวอยู่ในอเมริกาแล้วเนี่ยขาดไม่ได้นะเมื่อก่อนไอ้ยายยายเพื่อนผมก็กิน
อันนี้ก็ผมบอกว่าคอยจะเริ่มเมียใช่ป่ะแล้วก็เริ่มเมียก็ได้นะ
เออ
อันนี้ก็เริ่มไม่ได้
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
เมื่อถ้าใครปาดิ้นสารวันปาดิ้นมาเนี่ยเนาะถ้าใครได้มีน้องมันวิ่งเลยเนาะอืม
อันนี้ภาษาไทยเรียกใบพลูเนาะภาษากะ
ได้เลย ดับลิละดับลิละ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงเรียกว่าอะไร
อ่าดับลิเคย
ฮะ
ดับลิเคย
กระกระบื้อเฮย
อืม
เรียกยากมากเลยทุกคน เรียกยากมากเลย เนี่ยเหมือนใบใบพลูนะ
นี่ ตบลือเหใบปูใบฮอก
ตาซาเนี่ยกว่าตาหนากว่าเฮมีหยอด
เออตบลือเหเล่นน่ะไทยป้าน่ะป้าเรียกว่าตบลือเหน่ะ
อืม อืม
เออเล่นน่ะป้าบอกว่าตบลือเหน่ะ
อืม
เออมุชาละคุดีนะอู้เราก็ชื่อดังอ่ะตอนเนี้ย
แล้วก็เขาก็มีปูนนะครับ
ไปเที่ยวคนเจอก็มีคนว้าฮัลโหลทุกคนทุกคนน่ะ
แล้วก็หมัก มันเป็นแห้งเนาะแห้งนะถ้าถ้าแบบสดๆ อร่อยไหมสดๆนะ
สุดๆ
是是个鱼多呢，
อร่อยไหมแบบนั้น
ไม่
มันต่างกันไหม
嗯，
ต่างกันไหม
对吧？啊
สุดๆเนี่ยเคยเคยกินแต่ว่าไม่ไม่ชอบอะ
ไม่ชอบ
啊，是说也那路能个呢？
ที่ตัวเกี่ยวปะ
哎呀，
มันมันเอาได้แต่ที่สุด
嗯。
อากาศอะไรนอตเลย
ผมลองกินหมากครั้งแรกทุกคน
มันใครมีหมออยู่นี่
อ๋อ
แต่ดูว่าอ๋อเลยนอตเลย
เคี้ยวหมากครั้งแรกครับเคี้ยวเป็นเพื่อนเพื่อน
อืม
ยังกัดไม่ออกเลย หมากแห้ง
มาให้เดี๋ยวมีใครออนไลน์
อืม